สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้ก็เป็นหำวันหนึ่งที่ให้เฮาได้เข้ามา อ่านถ้อยคำและพระคำของพระเจ้าแล้วก็ได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าก็ขอพระคำของพระเจ้าฝังรากและหยั่งลึกในจิตใจของเฮาและให้เฮาได้เติบโตแล้วก็ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันนะเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนเจ้า ถวายเฮาควรถวายเมื่อใดหรือว่า ถวายที่ไหนว่าเฮาเฮียนว่าถวายที่ไหนวันนี้เฮาเฮียนว่าถวายเมื่อใดเนาะเจ้า สดุดีบทที่118ข้อที่19แล้วก็ข้อ28เนาะเจ้า ขอเปิดประตูความชอบธรรมให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเข้าประตูนั่นไปและจะสรรเสริญพระเจ้าพระยะโฮวา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์และข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะเชิดชูพระองค์เอเมน สดุดี145ข้อที่10เจ้า โอ้ข้าแต่พระยะโฮวาพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และวิสุทธิชนทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เฮาถวายเพราะเฮาต้องการแสดงการโมทนาและขอบพระคุณพระเจ้าแม่นก็เจ้า เฮาควรตระหนักถึงว่า ตระหนักแล้วก็นึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ฮื้อเฮาแล้วก็ในด้านต่างๆแล้วเฮาก็ได้ขอบพระคุณพระเจ้าที่สิ่งที่พระองค์ทรงอวยพรให้เฮาเจ้า ก็เพื่อเป็น ตอบคำอธิษฐานอะหยังเอี้ยเนาะเจ้า ก็ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่ยื่นถวายแด่พระเจ้านะเจ้าเลวีนิติบทที่7ข้อที่30แล้วก็ข้อที่38เจ้า เมื่อเฮานำเครื่องถวายบูชาด้วยไฟแด่พระยะโฮวา มาด้วยมือของตนเองให้เขานำไขมันมาพร้อมกับเนื้ออกนั่น เมื่อเอาเนื้ออกนั่นแกว่งไปแกว่งมาเป็นเครื่องบูชาแกว่งถวายต่อพระพักตร์พระยะโฮวา ซึ่งพระยะโฮวาทรงบัญชาโมเสสบนภูเขาซีนาย ในวันที่พระองค์ทรงบัญชาคนอิสราเอลให้นำเครื่องบูชามาถวายแด่พระยะโฮวา ในถิ่นทุรกันดารซีนาย เลวีนิติบทที่10ข้อที่15เจ้า เนื้อคนขาที่ถวาย และเนื้ออกที่แกว่งถวายเขาจะนำมาบูชาพร้อมกับเครื่องไขมันที่บูชาด้วย ที่บูชาด้วยไฟเพื่อแกว่งเป็นเครื่องบูชา แกว่งถวายต่อพระยะโฮวา พระพักตร์พระยะโฮวา สิ่งเหล่านี้เป็นของท่านและก็บุตรชายของท่านทั้งหลายให้เป็นกฎเกณฑ์เนื่อง ต่อเนื่อง ดังตี้พระเยโฮวาห์ได้บัญชาไว้ เปื้อเป๋นตี้โปรดปรานของพระเจ้า เลวีนิติบทตี้ 19 ข้อตี้ 5 เมื่อเจ้าถวายสันติบูชาแด่พระยะโฮวาห์ จงถวายด้วยความเต็มใจ๋ เลวีนิติบทตี้ 23 ข้อตี้ 18 พร้อมกับขนมปังนั้น เจ้าจงนำลูกแกะเจ็ดตั๋ว อายุ 1 ขวบ ปราศจากตำหนิ วัวหนุ่มตั๋วนึ่ง แกะผู้สองตั๋ว มาเป๋นเครื่องเผาบูชาแด่พระยะโฮวาห์ พร้อมกับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาอันเป๋นคู่กั๋น หื้อเป๋นเครื่องบูชาด้วยไฟเป๋นกลิ่นหอม ตี้พอพระทัยของพระยะโฮวาห์ ก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้า ก็เฮาก็ควรหื้อพระเจ้าสิ่งตี้ดีตี้สุดกับพระเจ้า พระเจ้าสมควรตี้จะได้ฮับสิ่งดีๆ จากชีวิตของลูกๆ ก็เหมือนกั๋นเนาะเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าเนาะเจ้าตี้สอนเฮา ถวายผลแรก เลวีนิติบทตี้ 23 ข้อตี้ 17 จงนำขนมปังสองก้อน ทำด้วยแป้ง 2 ใน 10 เอฟาห์ จากตี้อาศัยของเจ้ามาแกว่งถวาย หื้อทำด้วยหยอดแป้งใส่เจื้อปิ้ง เป๋นผลแรกของถวายแด่พระยะโฮวาห์ กันดารวิถีบทตี้ 18 ข้อตี้ 12 เจ้า น้ำมันตี้ดีตี้สุดตึงหมด และน้ำองุ่นตี้ดีตี้สุด และเมล็ดพืชตึงหมด และผลรุ่นแรกตี้เขาถวายแด่พระยะโฮวาห์ เฮาหื้อแก่เจ้า วิวรณ์บทตี้ 14 ข้อตี้ 4 คนเหล่านี้เป๋นคนตี้บ่ได้มีมลทินกับแม่ญิง เพราะว่าเขาเป๋นพวกพรหมจารี พวกเมสโปดก เสด็จไปตี้ใด คนเหล่านี้ก็จะต๋ามเสด็จไปตวย พวกเขาเป๋นผู้ตี้ทรงไถ่จากมวลมนุษย์ เป๋นผลแรกถวายแด่พระเจ้าและแด่พระเมสโปดก เปื้อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป๋นอนุสรณ์แห่งพระพรของพระเจ้า 2 โครินธ์บทตี้ 8 ข้อตี้ 19 เจ้า และบ่ใจ้แต่เต้าอั้น คริสตจักรได้ตั้งคนนั้นไว้เป๋นเพื่อนเดินทางด้วยกั๋นกับเฮา แล้วก็พระคุณนี้จึงเฮาได้ฮับใจ๊อยู่ เปื้อหื้อเป๋นตี้ถวายเกียรติแด่พระองค์ องค์พระผู้เป๋นเจ้า แล้วก็เป๋นตี้แสดงน้ำใจ๋พรักพร้อมของเฮา โคโลสีบทตี้ 1 ข้อตี้ 22 ด้วยความต๋ายแห่งพระกายเนื้อหนังของพระองค์ เปื้อจะถวายหื้อเป๋นผู้บริสุทธิ์ ไร้ตำหนิ แล้วก็ไร้ข้อกล่าวหาในสายพระเนตรของพระองค์ และเมื่อได้สัญญาถวาย กันดารวิถีบทที่29ข้อที่39สิ่งเหล่านี้เจ้าทั้งหลายจงถวายแด่พระยะโฮวาตามเทศกาล กำหนดของเจ้าเพิ่มเข้ากับการถวายตามคำปฏิญาณของเจ้า และการถวายด้วยใจสมัครของเจ้าเป็นเครื่องเผาบูชาของเจ้า เครื่องธัญบูชาของเจ้าคือเครื่องดื่มบูชาของเจ้าและก็เครื่องสันติบูชาของเจ้า ผลของการถวายจากใจเนาะเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรโปรตีฮื้อเนาะเจ้าลูกาบทที่6ข้อที่38นะเจ้า จงฮื้อและท่านจะได้ฮับตัว และในตักของท่านจะได้ฮับตวงด้วยทนาน ล้วนยัดแน่นสันพ้นลุ่นพ้น แน่นพูนล้นใส่ฮื้อเพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด ท่านจะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ท่านมีสิ่งเพียงพอสำหรับตนเองและมีบริบูรณ์สำหรับงานดีๆทุกอย่าง2โครินธ์บทที่9ข้อที่8นะเจ้า เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับพรจากพระเจ้ามากกว่าที่ท่านคิด ได้ ท่านได้คิดไว้จากที่ท่านให้กับพระเจ้านะเจ้า2โครินธ์บทที่9ข้อที่8พระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานพระคุณอันอุดมทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่าง หนักเพียงพอสำหรับตัวเองท่านจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่าง ข้อพระคัมภีร์ท่องจำนะเจ้าสุภาษิตบทที่11ข้อที่24ถึง25นะเจ้า ว่าบางคนยิ่งจำนายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจะจำนายไว้ ยิ่งขัดสนและบุคคลที่เฮือได้ใจกว้างขวาง ก็มีความมั่งคั่งบุคคลที่รดน้ำเขาเองก็จะได้รับการรดน้ำ อันนี้ก็เป็นข้อเป็นบทที่8ก็ข้อสุดท้ายนะเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้าที่เปิ้นสอนให้เฮาว่าให้เฮาถวายสิบลดเพื่อให้เฮาได้มีส่วนร่วมแล้วก็ฮื้อด้วยใจกว้างขวางแล้วก็ฮื้อเพื่อเฮาถวายเกียรติแด่พระเจ้าและฮื้อด้วยความชื่นชมยินดีก็สรรเสริญพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตักเตือนและสั่งสอนเฮานะเจ้าว่าการฮื้อนั่นดีกว่าการฮับ เป็นมันมี ว่าเฮาว่าหยังก็ เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งดี ก็คือแล้วเฮาก็เป็นการที่ถวายและฮื้อแต่พระเจ้าแล้วก็ถวายไว้ที่คลังพระเจ้า เมื่อเฮาจากโลกนี้ไปเฮาก็ยังมีทรัพย์สมบัติของเฮาที่พระเจ้าบอกให้เฮาว่าให้เฮาสะสมไว้ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าที่บ่มีปวกบ่มีหมอดบ่มีสนิมอะหยังจะมากินแล้วเบื่อว่าบ่มีขโมยที่จะมาลักเอาของเฮาไปนะเจ้า การฮื้อก็เป็นการที่เฮาให้เกียรติพระเจ้าแล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตี้หื้อเฮาได้จ้วยเหลือพันธกิจต่างๆ แล้วก็ในคริสตจักร ก็คือทำต๋ามน้ำพระทัยของพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้า และเฮาก็สรรเสริญพระเจ้าตวยกั๋นนะเจ้า ตี้หื้อเฮาได้ฮับใจ๊ และหื้อเฮาได้มีส่วนร่วมในก๋านหื้อ เพื่อเฮาจะได้ ทุกคนจะได้หันว่าเฮาเอาน้ำพระทัยของพระเจ้า เฮาสำแดงน้ำพระทัยของพระเจ้า เฮาสำแดงความฮักของพระเจ้า หื้อคนอื่นได้หันพระเจ้าเป๋นจริงในชีวิตของเฮานะเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรในปี้น้องตี้หื้อด้วยใจ๋กว้างขวาง และก็หมู่เฮาทุกคนนะเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรหื้อยังยัดแน่นสันพ้นล้น ตี้ปี้น้องหื้อเต้าใดก็ขอพระเจ้าตักตวงหื้อปี้น้องนักกว่านั้นนะเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้เฮาจบบทตี้ 8 นะเจ้า ไว้เฮามาต่อบทตี้ 9 ตวยกั๋นนะเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าตี้เข้ามาฟังเจ้า สวัสดีเจ้า พระเจ้าอวยพร